กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณซึ่งเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะที่คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะวิธีการที่คุณหมอแนะนำเราก็สามารถนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะนอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมีนวัตกรรมด้านสุขภาพที่ทันสมัยมาแนะนำให้เราได้รู้จักกันแต่ละอย่างก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพดี smart สดใสไปตลอดกาลด้วยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณหมอยังคงให้ความสำคัญจะพาเรามาเจาะลึกติดตามเรื่องของสเต็มเซลล์ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างไปติดตามพร้อมๆกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบ Health Secret by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นการพูดถึงสเต็มเซลล์เป็นครั้งสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ที่จะกล่าวถึงว่าประโยชน์ของสเต็มเซลล์ซึ่งทาง ภาครัฐเนี่ยมองว่าอย่างไรนะคะ ก็สืบเนื่องจากที่เราทราบมาว่า ทั่วโลกเนี่ยเกิดการระบาดของโควิดนะคะ 19 เนี่ยค่ะ แล้วก็มีมากกว่า 500 ล้านคนที่ติดโควิดและครึ่งหนึ่งของจำนวน 500 ล้านคนเนี่ยก็มีผลข้างเคียงจากโควิด ซึ่งเราเรียกว่าลองโควิด อย่างที่หมอเคยเล่ากันมานะคะ เรื่องลองโควิดเนี่ยเกิดได้กับทุกระบบ พอเป็นผลข้างเคียงหลังจากที่ติดโควิดแล้วร่างกายเนี่ยมีการอักเสบ มีการเสื่อมของอวัยวะต่างๆ มีตั้งแต่สมอง เช่นทำให้ความจำ ลดลงนะคะ กลายเป็นคนขี้หลงขี้ลืม โดยเฉพาะความจำระยะสั้นนะคะ ไปจนถึงเขาพบสาร พยาธิสภาพคล้ายๆอัลไซเมอร์เกิดขึ้นในคนที่เคยเป็นโควิดมาแล้วนะคะ ไปจนถึงมีโรคซึมเศร้าเกิดขึ้น บางคนมีโรคปวดศีรษะเกิดขึ้นหลังจากเป็นโควิด ไปจนถึงผมร่วง มีผื่นขึ้น มีปวดข้อปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็พบบ่อยที่สุดคืออ่อนเพลียรู้สึกหายใจไม่อิ่ม ออกกำลังกายไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็การทำงานของปอดลดลง ออกซิเจนแซทที่วัด ไม่ได้สูงเท่าก่อนเป็นโควิดนะ ซึ่งคนปกติต้องได้ 97-100% คนพวกนี้หลังเป็นโควิดได้ต่ำกว่านั้น ทำให้เขาหายใจไม่อิ่ม แล้วก็อ่อนเพลียง่าย ติดบอกตั้งแต่เป็นโควิดมาเนี่ยเพลียง่ายแล้วติดไข้หวัดเป็นนู่นเป็นนี่ง่ายขึ้น นี่คือผลของลองโควิดนะคะ ซึ่งสามารถแก้ไขได้ค่ะ หนึ่งในคำตอบนั้นก็คือด้วยสเต็มเซลล์ค่ะ แต่ง่ายๆนะคะสำหรับคนที่เป็นลองโควิดไม่มาก เราก็จะเสริมด้วยพวกวิตามินช่วยอาหารไทยทั้งหลาย ซึ่งต้านอนุมูลอิสระเยอะๆค่ะ เพื่อให้เซลล์ของร่างกายกลับมาฟื้นฟูได้เร็ว อย่างที่หมอเคยพูดอยู่เรื่อยๆ อาหารไทยโดยเฉพาะพวกกะเพรา หัวหอมโดยเฉพาะหัวหอมแดงนะขิงข่าขมิ้นกระเทียมพวกนี้จะช่วยแล้วก็เห็ดต่างๆช่วยฟื้นร่างกายเร็วจากการที่มันเกิด NK cell เกิดสเต็มเซลล์เพิ่มขึ้นแล้วก็มาซ่อมแซมตัวเอง อย่างที่2ก็คือการที่เราใช้วิตามิน drip เข้าเส้นเรื่อง Orthomolecular Medicine ซึ่งหมอเคยพูดแล้วค่ะโดยเฉพาะวิตามินซี high dose เนี่ยพบว่าในคนที่เป็นไม่มากแค่เพลียๆหลังให้วิตามินซี high dose drip ไปเนี่ย 1-2 ครั้งก็กลับมาสดชื่นค่ะกลับมาฟื้นเหมือนเดิมได้ในคนที่เป็นไม่มากในรายที่เป็นมากจนมีพยาธิสภาพชัดเจนเช่นเอ็กซเรย์มาดูปอดไม่เหมือนเดิมมีพังผืดมีแผลเนี่ยค่ะคำตอบอันนี้ก็คือการใช้สเต็มเซลล์ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยเรามีแลบที่ดีมากมายที่แบบขึ้นชื่อนะคะได้ Good Laboratory Manufacturing แล้วก็ทางภาครัฐเองเนี่ยก็มองเห็นจุดนี้ค่ะว่ามาตรฐานการแพทย์ไทยเนี่ย ไม่น้อยหน้าใครในโลกและเป็นที่ไว้วางใจของทั่วโลกจึงมีความคิดที่จะให้เราเนี่ยเป็น medical hub ในการที่จะรองรับการรักษาลองโควิดด้วยการให้ Orthomolecular Medicine ให้เข้ามาพักที่เมืองไทยร่วมกับการใช้สเต็มเซลล์บำบัดเพราะว่าการที่คนหนึ่งเข้ามาแล้วเขามาฟื้นฟูทั้งที่เนี่ยเรานอกจากฟื้นฟูร่างกายให้เขาได้แล้วเนี่ยด้านจิตใจที่เมืองไทยก็เป็นที่หนึ่งเรามีอารยธรรมที่ดีๆมีเรื่องสุนทรียภะมากมายไม่ว่าจะด้านอาหารดนตรีและความมีจิตอารีของคนไทยเนี่ยค่ะทำให้เขาฟื้นฟูทั้งใจและกายได้ดีก็จึงเป็นสิ่งที่จะมีประโยชน์กับประเทศชาติแล้วก็กับทั่วโลกเพราะว่าวินวินทุกฝ่ายนะคะเราก็ได้ฟื้นเศรษฐกิจของเราผู้คนก็ได้รับสุขภาพที่ดีกลับบ้านไปแล้วก็มีที่ระลึกถึงเมืองไทยในแง่ที่ดีๆอีกมากมายนะคะก็นี่คือประโยชน์เล็กๆน้อยๆจาก ที่เราสามารถทำให้พลิก ภัยคุกคามที่ผ่านมาให้เป็นโอกาสที่ดีงามกับประเทศเรานะคะแล้วก็สเต็มเซลล์ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่จะมาช่วยเรื่องลองโควิดได้อย่างดีค่ะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะหรือ สอบถามมาได้ที่ ID Line นะคะ @drorawan @drorawan หรือสอบถามมาที่คลินิกได้ค่ะสวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะในสัปดาห์หน้า Health Secret by ดร.อรวรรณมาตามกันต่อนะคะว่าคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมีเทคโนโลยีเกี่ยวกับสุขภาพอะไรมานำเสนอบ้าง พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ